ก็กลับมารายงานผลอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ผลประกอบการก็ปรากฏว่าพ่ายแพ้กับโชคชะตาไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่ถูกรางวัลใดๆ ก็ไปกันต่อนะครับสำหรับต้นทุนที่เสียไปตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท ส่วนผลตอบแทนก็เป็นศูนย์เช่นเดิม งวดที่ผ่านมาเป็นงวดของวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออกรางวัลที่ หนึ่ง ก็คือ ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสาม ส่วนเลขท้าย สอง ตัวก็คือ สี่สอง สำหรับงวดต่อไปนะครับ จะเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ โอเค เราก็ไปสุ่มเลขกันต่อนะครับ ในงวดต่อไปก็คือวันอาทิตย์ เลือกที่วันอาทิตย์เราก็กดปุ่มสุ่มเลขหมาย เลขที่เราจะทำการไปซื้อคือ หกหนึ่งห้าเก้าหกสี่